สรุปหนังสือ Friendship with God โดย Neale Donald Walsch บทที่ เก้า รู้จักตัวเองได้อย่างไร ถ้าไร้ซึ่งความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ คือกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เราเห็นว่า แท้จริงแล้วเราคือใคร และเราเลือกที่จะเป็นใคร ไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์กับพวกคนเท่านั้น แต่รวมถึงความผูกพันที่เรามีต่อทุกสรรพสิ่ง ทั้งชีวิต เงิน ทอง ความรัก เซ็กส์ พระเจ้า หรือแม้แต่ธรรมชาติรอบตัว เพราะแก่นแท้ของความจริงก็คือ ในที่ที่ปราศจากสิ่งที่เราไม่ใช่ สิ่งที่เราเป็นก็ไม่ใช่ ลองจินตนาการถึงอุปมาเรื่องสีขาว ถ้าเราถูกแขวนลอยอยู่ในห้องสีขาวล้วนๆ ที่ไม่มีทั้งผนัง พื้น หรือเพดาน ไม่มีเสียงใดให้ได้ยิน ไม่มีสิ่งใดให้สัมผัส มีเพียงสีขาวสุดลูกหูลูกตา ในสภาวะเช่นนั้น เราจะดำรงอยู่ในประสบการณ์ของตนเองได้นานเท่าใด คำตอบก็คือ ไม่นานเลย เราจะหลุดออกจากความคิด go out of your mind เพราะจิตใจของเราต้องการข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจสรรพสิ่ง เราจะไม่สามารถนิยามตัวเองได้เลย ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็ก ดีหรือชั่ว หรือแม้กระทั่งอยู่ที่นี่จริงหรือไม่ จนกระทั่งมีจุดเล็กๆปรากฏขึ้นบนผนัง จุดนั้นช่วยชีวิตเราไว้ ทันใดนั้นก็มีเราและมีจุดบนผนัง เราเริ่มนิยามตนเองได้อีกครั้ง ความสัมพันธ์กับจุดนั้นจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีสิ่งอื่นๆปรากฏขึ้นอีก เช่น ลูกแมว เราก็ยิ่งขยายคำนิยามของตนเองออกไปได้อีก เราจึงตระหนักว่าเราจะรู้จักตัวเองได้ ก็ต่อเมื่อมีสิ่งอื่นที่เราไม่ใช่ปรากฏอยู่ด้วยเท่านั้น แต่การหลุดออกจากความคิดไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป เพราะปัญญาญาณอันยิ่งใหญ่ไม่ได้ผุดขึ้นจากความคิด แต่เกิดจากความเป็นอยู่ being การคิดคือกระบวนการสร้างสรรค์ แต่ความเป็นอยู่คือสภาวะแห่งการตระหนักรู้ พระเจ้าตรัสว่า เธอไม่อาจค้นพบคำตอบใดๆได้อย่างรวดเร็วด้วยการคิดถึงมัน เธอต้องก้าวออกจากความคิด ทิ้งความคิดไว้เบื้องหลัง และเคลื่อนเข้าสู่สภาวะแห่งความเป็นอยู่อันบริสุทธิ์ อัจฉริยะไม่ได้สร้างคำตอบขึ้นมา แต่เขาค้นพบหรือกู้คืนสิ่งที่เคยหลงลืมไปต่างหาก ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่แล้วในห้วงปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร คำตอบทุกอย่าง ประสบการณ์ทุกอย่าง ความเข้าใจทุกอย่างมีอยู่แล้ว เราเพียงต้องการเป็นผู้ตระหนักรู้ ไม่ใช่คิดเพื่อให้ตระหนักรู้ เมื่อเราใส่ใจกับปัญหา เราก็จะถูกควบคุมโดยมัน จงออกจากความคิด จำไว้ว่าเราคือมนุษย์ผู้เป็นอยู่ ไม่ใช่มนุษย์ผู้ใส่ใจความคิด ความรู้สึกของเราไม่เคยโกหก มันสะท้อนสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ในขณะนั้น และเราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ ด้วยการเปลี่ยนสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ ความเป็นอยู่คือสิ่งที่เราเลือก ไม่ใช่การตอบสนอง แม้คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวว่ากำลังเลือก แต่เมื่อเรารู้แล้ว เราก็สามารถเลือกที่จะเป็นสิ่งอื่นได้ เช่น เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้เมตตา หรือเป็นผู้มีความสุข อย่าทำให้มีความสุข แต่จงเป็นผู้มีความสุข แล้วทุกการกระทำของเราจะก่อกำเนิดจากความเป็นสุขนั่นเอง ความหมายของสิ่งต่างๆ ไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเอง แต่อยู่ที่สภาวะความเป็นอยู่ของเราที่มอบความหมายให้มัน เคล็ดลับอันยิ่งใหญ่คือ เราสามารถเลือกสภาวะความเป็นอยู่ ก่อนที่เหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นได้ นั่นหมายความว่า เราสามารถสร้างประสบการณ์ของเรา แทนที่จะเป็นเพียงผู้รับประสบการณ์นั้นได้ วิธีการคือ จงสงบนิ่ง ไม่ใช่คิดอย่างสงบ จากนั้นให้เริ่มคิดถึงสิ่งที่เรากำลังคิด จดจ่อความคิด นี่คือบันไดขั้นแรกสู่ความเป็นปรมาจารย์ มันคือการระเบิดความคิดของเราออกไป การจะรู้จักตนเองและพระเจ้าอย่างแท้จริงจึงไม่ใช่ การหมกมุ่นอยู่กับกระบวนการคิดที่ไม่สิ้นสุด แต่คือการกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆ เข้าสู่ความสงบนิ่งของความเป็นอยู่ ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นใคร และตระหนักรู้ถึงคำตอบทั้งหลายที่ดำรงอยู่แล้วภายในตัวเรานั่นเอง
Friendship with God ไม่มีเงื่อนไข รักนั้นหลั่งไหลจากฟ้าอิสระ ไม่ว่าเธอเป็นใครจะได้พบสัจจะ เสมอกันทั่วทั้งฟ้าสารสัมพันธ์กับพระองค์ในวันที่ฉันไม่รู้ทางไป มีมือหนึ่งคอย ประคองหัวใจ แม้ไม่ได้เห็นด้วยตาใด แต่รู้ว่ารักนั้นจริงเกินใคร